เราจะไปกันที่เรืองไกรประเด็นที่เราจะถามเรืองไกรก็คือคุณเรืองไกร
อืม
คุณเรืองไกร
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
เมื่อวาน
อืม
ITV เขาบอกว่า งบการเงินไตรมาส 1 ปี 66 มันยังเป็นแค่ร่าง
อืม
มันเป็นเอกสารภายใน
ค่ะเอาไปอ้างอิงไม่ได้นะ
อ้างอิงไม่ได้และยังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายด้วย
ก็ต้องไปถามคุณเรืองไกรละกันเรื่องนี้ว่ายังไงเอาไปยื่น
เมื่อไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายหยิบฉวยมาใช้มาเป็นประเด็นในการยื่นสอยพิธาได้อย่างไร เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เราจะสนทนากับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะแต่ขอเขย่าขวดสั้นๆนิดเดียว
ค่ะ
คุณเรืองไกรอ้างอิงหมายเหตุประกอบงบการเงินไตรมาส 1 2566 ของบริษัท ITV ในการเช็คบิลคุณพิธา ในหมายเหตุ ข้อที่ 10 ระบุว่า เริ่มทำธุรกิจทางด้านสื่อโฆษณาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ และ 28 เมษายน 2566 บอร์ดของ ITV ก็รับทราบรูปแบบในการดำเนินธุรกิจที่จะไปสู่ธุรกิจโฆษณาแล้ว
สื่อโฆษณา ค่ะ
รายได้จากสื่อโฆษณาก็จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ไตรมาส 2 2566 แล้ว
ค่ะ
คุณเรืองไกรก็หยิบเอาตรงนี้มาเป็นประเด็นในการเช็คบิลพิธา
ยืนยันทำธุรกิจสื่อ
ถือหุ้น ITV เท่ากับพิธาถือหุ้นสื่อใด
ใช่เพราะทำธุรกิจสื่อไงสื่อโฆษณาก็เป็นสื่อ
ๆดังนั้น มีลักษณะต้องห้ามแต่เมื่อวานบริษัท ITV เขาบอกว่า งบการเงินไตรมาส 1 ปี 66 มันเป็นแค่ร่างใช้ภายใน
ใช่เอาไปอ้างอิงไม่ได้
อ้างอิงไม่ได้
ยังไม่ได้มีการสอบทาน
ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย เอาละสิเอาสิ่งที่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายมาใช้สอยกันจะมีปัญหาไหมเราจะไปกันที่
ยังไง เราก็ไปถามคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะสวัสดีค่ะคุณเรืองไกรคะ
สวัสดีครับคุณเรืองไกร
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับคุณเรืองไกรบริษัท ITV เขาบอกว่างบการเงินไตรมาส 1 ปี 66 มันเป็นแค่ร่าง ใช้เป็นการภายในอ้างอิงบุคคลภายนอกไม่ได้และยังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย เท่ากับคุณเรืองไกรเอาเอกสารชุดนั้นมาใช้ประกอบในการยื่นเช็คบิลพิธามันจะมีปัญหาไหมมันจะทำได้หรือเปล่า
ทำได้มีปัญหาอะไร
ทำได้
ไม่มีปัญหาเหรอคะยังไงคะ
อ้าว ก็ในเมื่อ
ไม่มีเขาบอกว่ายัง
ITV เขาบอกว่าก็ในเมื่อ ITV เขาบอกว่ามันยังไม่ได้ผ่านการรับรองเต็มรูปแบบมันเป็นแค่ร่างใช้ภายในอ้างอิงไม่ได้
ก็เพราะความไม่เข้าใจ
ฮะ
ค่ะ
นะผมก็เห็นอยู่แล้วว่า unofficial ผู้สอบบัญชีเขารู้กันทุกคนน่ะคนทำบัญชีอ่ะ
ห้าห้า
อ๋อว่าเป็น unofficial
นะครับ
ห้า
เป็นแนวทางที่เขาเขียนขึ้นมาเนี่ยเมื่อเขาเปิดในเว็บแล้วก็ส่งให้ดู
ห้า
แต่ว่าเขาก็ต้องสอบยันข้อเท็จจริงสอบทางบัญชีทางกิจการเขารายรับรายจ่ายเขา
ห้า
นี่ normal ฮะ
ห้า
คนไม่เข้าใจก็จับไปกระเดียดกันเยอะแยะไปหมดงง
ห้าห้า
ค่ะคุณเรืองไกร unofficial นี่เอาโพสต์ขึ้นโซเชียลให้คนนู้นคนนี้มาดึงไปดูได้เหรอคะถ้ามัน
เดี๋ยว
unofficial แล้วก็ยังไม่ได้มีการตรวจสอบอะไร
ก็ในเว็บ ITV เขาเปิด
ค่ะ
นักข่าวบางคนก็มาถามผมว่าดูไงผมก็บอกเขาก็เปิดเห็นพอเปิดเห็นก็ชี้ช่องเข้าไป
เปิดเข้าไปได้ อืม
เห็นไม่มีปัญหาอะไรก็เหมือนรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเราขอเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อืม
ตีว่ายังไม่รับรอง
อืม
นำไปอ้างอิงทางกฎหมายไม่ได้แต่เขาก็ออกให้
อืมอืม
อ๋อเขา
ไม่เคย
อืม
ออกให้
ทำงานกรรมาธิการกันก็เลยไม่รู้
อืมอืม
อืม
ทีนี้ผมถามแบบคนไม่รู้ก็แล้วกันถามแบบชาวบ้านคืออย่างนี้เมื่อมัน
ค่ะ คนไม่รู้อืม
unofficial จะหยิบฉวยไปเช็คบิลกันในทางการเมืองได้อย่างไร
อืม
คนหยิบฉวยเช็คอินไม่ใช่ผู้ร้องนะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาตรวจหรือศาลที่เขาพิเคราะห์พยานหลักฐาน
ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับเราเพียงว่ามันมีข้อความอย่างนี้ท่านไปสอบยันเหมือนกับที่ปปช.เขายันเรื่องหนังสือผู้จัดการกองมรดกเนี่ยจะได้ยินคำพูดหนึ่งอย่างไหมว่า recheck
ครับ
ใช่ไหม recheck ว่าศาลยังไม่ตอบเมื่อศาลตอบมาแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็รับไว้แต่รับฐานะอะไร
ครับ ครับ
นะครับคือ ข้อเท็จจริงต้องได้ ข้อยุตินะสิ้นกระแสความตอนนี้กระแสความยังไม่สิ้นก็จับตรงนี้ทีตรงนี้ทีสนุกสนาน
อืม
ก็ดีครับ
เดี๋ยวคุณเรืองไกรผมย้อนถามแบบจิ๊กโก๋หน่อยคนจับ
เชิญ
เดี๋ยวงี้คุณเรืองไกรคนที่จับตรงนั้นทีตรงนี้ทีเผลอๆจะไม่ใช่สังคมนะเผลอๆจะเป็นคุณเรืองไกรเองเนี่ยแหละคุณเรืองไกรเนี่ยไปสืบค้นเสาะหา ไปเจอเอกสาร unofficial ก็รีบหยิบฉวยแล้วก็ชี้เป้าแล้วก็ให้ ทางเจ้าที่เขาตรวจสอบมันไม่เยอะไปเหรอมันไม่เยอะไปเหรอ
ในฐานะผู้ร้องไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใน
ใน
แต่
ฐานะผู้ร้อง
ฐานะผู้
ในฐานะ
ไม่เยอะ
ร้อง
ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ร้องน่ะเยอะไป
อืม อืม
ไอ้นอกสำนวนเนี่ยเยอะ
อืม
อืม
ผมก็พูดหลายทีว่าถ้าคุณเห็นต่างอย่างนั้นให้ร้องเข้าไป
อืม
เป็นน้ำหนักอีกฝั่งนึงไม่ใช่มาโพสต์มาเขียนมันออกรายการกันอย่างนี้
อืม อื
อืม
เห็นไหมหลายๆช่องนะไม่ได้ว่าพี่ดนัยหรือคุณอมรรัตน์นะแต่ใน
ม
ค่ะ
ความหมายเนี่ยที่เราติดตามเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการไต่สวนข้อเท็จจริงอ่ะทุกครั้งแหละเราเห็นอธิบดีรับเงินเห็นไหม
ฮะ อืม
จับสดอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จสุดท้ายก็ต้องทำอะไรไต่สวนข้อเท็จจริงก่อน
โอเค
ค่ะ
โอเค
ทุกอย่างเนี่ยต้องสู่กระบวนการนี้ทั้งสิ้น
อืม
เดี๋ยวคุณเรืองไกรการหยิบฉวยเอาเอกสาร unofficial มาเช็คบิลกัน มันจะเหมือนกับกรณีแค่บัตรสนเท่ใบเดียวแล้วก็หยิบฉวยมาเล่นกันความหมายเดียวกันไหม
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเลยนะ
unofficial กับบัตรสนเท่มันคนละเรื่อง
เอกสารที่เราอ้างอิงได้เนี่ยเอกสารสู่สาธารณะมันเป็นพับลิก
ครับ
แต่
ครับ
ค่ะ
เอกสารคำร้องเนี่ยถ้าเป็นบัตรสนเท่เนี่ยสสนเรามีหลักอยู่แล้วเราไม่มีชื่อผู้ร้องไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไม่หยิบมาใช้
ครับ ครับ
อืม
ครับ
เพราะมันไม่ปรากฏในพับลิก
ครับ
หรือถ้าคนปรากฏในพับลิกแต่ส่งข้อความอันเป็นเท็จอันนี้ก็ไปผิดพรบคอม
โอเค
ใช่ไหม
โอเค
อันนี้ต้องแยกแยะเป็น
โอเค
จำแนกแจกแจงเป็นนะครับ
โอเคโอเคคุณเรืองไกรผมแปลกใจอยู่นิดหนึ่ง บอร์ด ITV เขาชี้แจงว่า งบการเงินไตรมาส 1 ปี 66 มัน unofficial ไม่มีผลผูกพันกับบุคคลภายนอก ใช้เฉพาะภายในเท่านั้น ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย แล้วบอร์ด ITV เอาขึ้นเว็บให้บุคคลภายนอกเข้าไปส่องได้อย่างไร ผมก็งงๆกับ ITV นี่แหละ
ก็แสดงว่าคุณทนายเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาขึ้นเว็บ
ใช่เ
มี
ก็เห็น
ขาก็
คนบอกว่า
เหมือนกันถูกไหม
ขึ้นเว็บ
ใช่มีคนบอกเขาขึ้นเว็บค่ะเขาเผยแพร่ค่ะ
เขาขึ้นเว็บเขาขึ้นเว็บผมก็งง
ทุกคนก็เข้าดูได้วันนี้กดคำว่า ITV เข้าไปดูรายการข้อมูลการเงินมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
คุณเรืองไกรมีคำถามกลับไปที่บอร์ดของ ITV ไหมครับ ก็ในเมื่อ unofficial ก็ในเมื่อใช้เป็นการภายใน แล้วขึ้นเว็บให้บุคคลภายนอกเห็นได้อย่างไรทำไม สงสัยไหมฮะ
คนถามมันเป็นกกต.หรือศาลนะฮะ
อืม
เราผู้ร้องเราไม่ใช่ผู้สอบสวนหรือไต่สวนเขา
อืม
มาที่อยากจะถามคุณเรืองไกรก็เพราะว่าประเดี๋ยวเขาบอกว่าสมคบคิดกันระหว่างเรืองไกรบอร์ดไอทีวีใครต่อใครเต็มไปหมดเลย
คือผมเนี่ยนะครับเป็นวิชาชีพอิสระเรา
ห้า
ค่ะ
มีมารยาทวิชาชีพของเรา
ห้า
อืม
นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่าเราเห็นแค่ไหนขอบเขตแค่ไหน
ห้า อืม
เราจะไม่เกินเลยกว่านั้นเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเราจะไปถามนะบอร์ดเขาได้ไหมหนึ่งผมไม่ใช่ผู้ถือหุ้นสองผมไม่ใช่เจ้าพนักงาน
อืม ห้า
ที่ทำการไต่สวน
อืม
ห้า
นะครับเราก็เพียงชี้ช่องว่าเราเห็นรูปแล้วล่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือรูปแบบทางบัญชีการบันทึกรายการการทำธุรกรรมธุรกิจตามวัตถุประสงค์
ครับ
ซึ่งเขาก็ชี้แจงมาแล้ว2แผ่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาก็ยังบอกว่ามันก็ตามวัตถุประสงค์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกแยะประเด็นแต่จะไปเอาเฉพาะสิ่งที่เราตั้งธงในใจแล้วก็มาใช้ข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้ผมถึงส่งให้หมดไง
โอเค
ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลโพสต์ผมก็ส่งคุณพิธาโพสต์ผมก็ส่ง
ครับ ครับ
ผมไม่ได้ตัดตอนเลยนะ
ครับ
ผมไม่ขีดเส้นใต้ตรงไหนเหมือนกับที่หลายๆส่วนที่ส่งมาใน TikTok ในโซเชียลเนี่ย
ครับ
นะครับคืออันนั้นความลำเอียงในพยานหลักฐานเนี่ยมันเกิดในใจ
อืม ครับ
อืม
เราก็ส่งไปหมดให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนใช้ดุลพินิจของเขาว่า
อืมอืม
หลักฐานอย่างนี้เขาจะตัดหรือเขาจะเพิ่มหรือเขาจะขยายผล
อืม อืม
นะครับ
อืมอืมอืมเอ๊ะ เนื่องจากคุณเรืองไกรพื้นฐานก็เป็นนักบัญชีและเป็นนักตรวจสอบบัญชีใช่ไหมฮะ
งานตรวจสอบ หลักเนี่ยครับผมทำงาน สอบบัญชีภายนอกแล้วผมก็ไปอยู่สตง.งานตรวจสอบผมเนี่ยผมจะครบเครื่องอยู่แล้วในตัวเอง
โอเค
อ๋อสอบ
ทั้งตรวจสอบ
พื้นฐาน
บัญชีมีพื้นฐาน
กฎหมายเพราะนั้นเรารู้กฎรู้ระเบียบเรารู้วินัยข้าราชการรู้มารยาทวิชาชีพ
โอเค ก็โอเค
นะครับไม่ใช่เป็นวิชาชีพแล้วไปเห็นความลับลูกค้าหรือไม่เห็นมาเช่นทนายบางคนเนี่ยตะโกนโบกเวกโวยวายอะไรเนี่ยผม
อืม
เอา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 
มันผ่านมารยาทมาได้ยังไง
เอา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 
อ่ะเป็นผู้สอบบัญชี
ในฐา นะที่คลุกคลีกับแวดวงของผู้ตรวจสอบบัญชีทั้งภาครัฐและปัจจุบันก็คงอยู่ภาคเอกชนด้วยนี่แหละ ตั้งคำถามกันนิดหนึ่งสิครับไอ้งบการเงินที่บอกว่าไม่ผูกพันใช้เฉพาะภายในแล้วนำขึ้นเว็บให้ข้างนอกเขาส่องเห็นน่ะมันผิดปกติไหมถามจริงๆมันผิดปกติไหม
ไม่ผิดถามกรตดิเขาอ้างว่าเขาส่งกรตไม่ใช่เหรอ
ไม่ผิดใช่ไหม
ทำได้ใช่ไหมคะมาเผยแพร่
ตัวงบตัวอะไรนะมันผิดอะไรเขาเพียงแต่ว่าโปรเทคแค่ว่าถ้าไปอ้างอิงขึ้นให้ดูแล้วเนี่ยเขาไม่
อืม
โอเค
รับรองความถูกผิดนะ
โอเค โอเค
อืม
ไม่ยืนยันนะ
โอเค โอเค
จนกว่างบเนี่ยงบ
โอเค
Q1 เนี่ยเขาเรียกยังไม่สอบทานใช่ไหม
โอเค
ใช่ค่ะ
unofficial
ครับ
อืม
สังเกตงบ Q1 ไหมไม่มีรายงานสอบทานทางบัญชี
ครับ ครับ ครับ
อืม
เห็นไหมฮะถ้าดูงบในตลาดเนี่ยซื้อหุ้นขายหุ้นเนี่ยต้องดูงบการเงินเป็น
ครับ ครับ
เพราะงบสิ้นปีก็เป็นงบหลักนะซึ่งของ ITV พอเป็นงบหลักเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจทำไมต้องเมษาทำไม20ก็เขาให้ผู้สอบบัญชีรับรองงบก่อนออกรายงานผู้สอบบัญชี
ครับ ครับ
ซึ่งไม่แสดงความเห็นในงบ ITV หลายปีมาติดต่อกันเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเขาต้องส่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยใบปะหน้าแบบสบช
ครับ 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 ครับ
3 อีกทาง
ค่ะ
ครับ
หนึ่ง
อืม
ครับ
เขาจะต้องเอาไปแนบพงด50ที่มันเป็นกฎหมายประมวลรัษฎากรและอีกทางหนึ่งเนี่ยผมก็ยังงงว่าเอดีลิสแล้วเนี่ยทำไมส่งแต่
ครับ
ITV ก็ยืนยันในกระดาษของแผนว่าเขาส่งกรตเอาส่งก็ส่งเราก็ไปดูข้อกฎหมายเพิ่มเติมว่าเขามีหน้าที่ส่งแม้
โอเค
หุ้นเขาจะไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วแสดงว่ามีกฎหมายเฉพาะบังคับเขาอยู่ก็เท่านั้นเอง
โอเค โอเค โอเค
อืม
ผมจะตัดเรื่องงบปี65ออกไปก่อนว่ากันเฉพาะปี66เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี66ในงบการเงินไตรมาส1ปี66 ITV ระบุว่าเริ่มเข้าไปทำธุรกิจสื่อโฆษณาเริ่มรับวางแผนโฆษณาให้กับบริษัทในเครือเดียวกันรายได้จากสื่อโฆษณาจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ไตรมาสที่2ก็คือตั้งแต่เมษายน66แต่เมื่อวาน15มิถุนา เอกสารชี้แจงของบอร์ด ITV 2แผ่นแผ่นแรกข้อที่1ระบุชัดเจนว่า ไม่ได้มีรายได้ใดๆมีรายได้เฉพาะผลตอบแทนจากการเอาเงินที่เหลือติดบริษัทไปลงทุนเท่านั้น
อืม
มันขัดแย้งกันไหมระหว่างหมายเหตุท้ายงบกับสิ่งที่ชี้แจงโดยบอร์ดของ ITV เมื่อวานมันขัดแย้งกันไหม
ไม่
อ่ะไม่อีกทำไมไม่ขัดแย้งกันนะ
อืม
ก็ตอบคำถามนะครับเขาบอกว่าในนั้นเนี่ยณวันที่ชี้แจงเขาหมดจะรับรู้รายได้ภายใน Q2
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ผมก็ย้ำอยู่แล้วเนี่ยคือนักบัญชีเนี่ยเขามองเนี่ยธุรกิจพวกนี้คือธุรกิจบริการผมให้สัมภาษณ์หลายทีแต่ว่าคนฟังเนี่ยไม่เข้าใจระบบบัญชีไม่ใช่การซื้อขายสินค้าถ้า
อืม อืม
เป็น
อืม
ซื้อขายสินค้าตั้งแต่วันที่24
บริการ
กุมภาพันธ์นะ
อืม
พอมีการส่งมอบก็ต้องตั้งลูกหนี้กับรายได้ขาย
โอเค
งานบริการต้องสำเร็จแล้วก็ถึงจะส่งมอบแล้วก็แจ้งหนี้
ค่ะ
ความรับผิดทางแวตเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อส่งมอบบริการหรือส่งมอบสินค้า
ครับ
อืม
นะครับมันมีหลายเรื่องที่คนหลายคนไม่เข้าใจระบบบัญชีนั้นเวลาอ่านรายงานการเงินจะ
ครับ โอเค โอเค โอเค
official หรือไม่ official หรือสปช.มีข้อความนั้นต่างกันข้อความนี้ก็เลยไปทึกทักเอาว่าเอ้ยอันนี้แหละคือจับผิดได้แล้วมันไม่ใช่แล้วอ้างอิงไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเค โอเคโอเค
คือความไม่เข้าใจเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรครับ
โอเค โอเคคุณเรืองไกรผมเข้าใจผมแยกสองคำการทำธุรกิจกับการทำบัญชี การทำธุรกิจกับการทำบัญชี การทำบัญชีนั้นไปโยงกับประเด็นการรับรู้รายได้โอเคไปทำธุรกิจสื่อรับรู้รายได้เมื่อไหร่รับรู้รายได้เมื่อทำสัญญากับลูกค้าหรือรับรู้รายได้เมื่อปฏิบัติงานตามสัญญาที่ผูกพันกับลูกค้าหรือเมื่อรับเงินได้รับชำระจากลูกค้าโอเคผมเข้าใจแต่ความหมายที่ผมพูดก็คือหมายเหตุท้ายงบพูดถึงการทำธุรกิจ ไม่ใช่การทำบัญชีพูดถึงการทำธุรกิจ24 กุมภาพันธ์ 66 บอกว่าเริ่มเข้าไปทำธุรกิจสื่อโฆษณาและ action แล้วด้วยรับวางแผนโฆษณาให้กับบริษัทในเครือเดียวกันแต่ 15 มิถุนาปี 66 บอร์ดของ ITV บอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้า มันขัดแย้งกันไหมเนี่ย
ก็ยังไม่สิ้นกระแสความ
ก็ยังไม่สิ้นกระแสความ
ยังไม่สิ้นกระแสความต้องไปสืบ
จับประเด็นให้ฟังนะ
โอเคโอ
ค่ะ
ให้คุณอมรรัตน์กับคุณดนัยจะได้เข้าใจคำว่ายังไม่สิ้นกระแสความเขาก็ต้องไปตรวจไต่สวนข้อเท็จจริงให้สิ้นกระแสความว่าของอันนี้กับระบบบัญชีแต่มันแตกต่างกันตรงไหน
เค ครับ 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 ครับ
อืม
นะครับซึ่งผมดูเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน
ครับ
นะครับแต่ถามว่าในฐานะผู้ร้องไม่ใช่เจ้าพนักงานนี่ไม่ใช่ศาลเนี่ยอยู่ดีเราจะไปเอาเรื่องอย่างเงี้ยมาพูดบอกดีๆผมไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
นักข่าวบางคนบางค่ายอยู่ดีๆก็เดินไปออฟฟิศเข้าไปขึ้นแล้วก็ไปดูเขาอะไรเงี้ยเราไม่เคยทำเราผู้ร้องเรารู้ขอบเขตเราร้องแค่นี้ที่เหลือก็เป็นเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ ครับ
แล้วร้องเนี่ยผมไม่เคยเสียกิริยามารยาทไปด่าหน่วยงานเจ้าหน้าที่อย่างคนบางคนที่ทำออกมาเนี่ย
ครับ
นะครับซึ่งกิริยาอย่างเงี้ยความสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนมันต้องรู้จักใช้
โอเค
เราเพียง
อืม
โอเค
เป็นผู้ร้องไม่ใช่ผู้ตัดสิน นะครับแล้วก็ให้สู่กระบวนการของทั้งผมพูดเสมอผู้ถูกร้องเนี่ยต้องแก้ข้อกล่าวหาต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาทุกคน
อืมอืม ครับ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 โอเคโอเค
ทุกครั้งที่ผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วอยู่
โอเค
อ่ะ
หลักนี้เสมอมา
โอเค โอเคโอเคอ่ะโอเค
ค่ะ รับทราบ อ่ะ
เอาละครับเดี๋ยวว่ากันต่อไปเราคงสนทนากันประมาณนี้สำหรับประเด็นนี้นะเพื่อให้สังคมไปคิดกันต่อก็แล้วกันให้เวลาสังคมค่อยๆเคี้ยวข้อมูลทั้งสองด้านหลายๆด้านก็แล้วกัน